สิ่งที่เกิดขึ้นประจำทุกๆเช้านะคะ ทุกๆเช้ามืดก็คือ สองแม่ลูกก็จะมานั่งเฝ้าดิฉันทำงานทุกวัน อาจจะกลัวว่าจะพยายามอู้งานหรือเปล่า ไม่ได้อู้งานนะ น้ำตาลแล้วก็ส้ม ผู้ดูแลกิจการของที่ร้านนี้นะคะ น้ำตาลกับส้มก็มีความปองดองกันดีนะคะ ไม่ก่อสงครามเย็นอะไรกันทั้งสิ้น ดูเหมือนพวกเขาจะรักกันมากนะ รักกันหรือง่วง ยังไงยังไงส้ม บอกให้เฝ้าร้าน บอกให้เฝ้าร้านทำไมเอาแต่นอน ตื่นเลย ตกนะ ตกนะ ไม่ได้เลย ทุกตัวเลยอ่ะ บอกให้เฝ้าร้านน่ะ หนูหันหน้าไปข้างหน้าร้านสิคะ โอ้โห โอ้ my god หันมาหลง ไม่ไหวแล้วหลง ลุกเลยไปกินข้าวไป ไปกินข้าวเลยค่ะ กินข้าวนี่ข้าวอยู่นี่นี่ ไก่สับโครงไก่สับเร็ว ไม่ชอบโครงไก่อีก เบื่ออีก โอ้ my god ไม่พอใจ งอน